ได้ถ่านคุณภาพสูงเดี๋ยวให้เจี๊ยบเขียน
ไอ้มันบ้านเฮ็ดไอ้ไล่เลยบ่เป็น
เดี๋ยว
เมื่อกี้ลูกไฟขึ้นแล้ว
อ้าวเหรอคะ
ครับขึ้นแล้วครับ
ค่ะ
จะกลับได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้นี้แผลบๆแล้วครับได้แล้ว
ขึ้นแล้ว
นี่ก็มีดเสียหายนี่
นี่มันขึ้นแล้วเนี่ย
เพราะว่าสังเกต เนี่ย สังเกตถ้ามันร้อนจัดมันจะเปลี่ยนสีเห็นไหม
มันจะควันขึ้นมานิดนึงเนาะ
ถ้ามันร้อนจัดมันจะเปลี่ยนสีเห็นไหมพี่เห็นไหมขึ้นแล้วเนี่ยแวบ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 แล้วเนี่ย
ใครจะรับ นับตัก
เอาครับ
เอาไปทำอะไรตา
ยาอายุวัฒนะ
เห็นเขาบอกว่า เอาไปทำยา
ยาอายุวัฒนะ
เป็นอันว่าได้ถ่านทั้งสองเตานะคะระบบดีมากค่ะ2 ชั่วโมงครึ่ง ได้ถ่านเลยนะคะ
พี่ไก่เต็มเลยเหรอ
ฮะ
พี่ไก่ให้ผมเต็มเลยเหรอ
เกินเท่าไหร่นะ
19,000
เอาเหรอเกินไปเหรอเมื่อนับมาแปดนับ
2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16
เกินเก้าคืนตัวบ่ให้ปลา
17 18 19 เอานับอีกรอบผมจะคืนให้
โอเค
ออก
บอเอาซ้ำนี่ละเพราะว่า
1 2
เพิ่นจะ
3 4 5 6
ซอยเขา ขายสี่ลูก
7
ลูกไฟขึ้น
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ใช่19พี่ไปเลย
แต่มันเกินให้ปลาก็ได้เด้อ
เอาแค่นี้
โอเค
แสดงว่าท่านผอ.
<laughs> เอาแค่นี้ ซื่อสัตย์ต่อกัน
ให้คุณพี่มา <laughs>
ซื่อสัตย์ต่อกัน
ไม่นับเงินอยู่ในรถเมื่อกี้อะไรเอามา
ซื่อสัตย์ต่อกันเพราะว่าเราบางทีเราอาจจะมีลูกค้าต่อเนื่อง
ลูกไฟขึ้นแล้วเห็นไหมแต่ว่ามันมืดเรามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อเห็นแล้วค่ะ
ค่ะค่ะแสดงว่าได้ถ่าน
เห็นไหม
นี่
ได้แล้ว
ทั้งสองเตาเลยขอ้บคุณมากนะคะที่ให้
เย สองลูกเลย
แต่อันนี้สิมอดแล้วนี่
พื้นที่
ตอนนี้มันหมดแล้วมันหมดแล้วแก๊สมันหมดแล้ว
ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
มัน หมดแล้ว สุดยอดสุดยอดเลย
ได้ถ่านดีไปใช้ด้วย
มันไม่ใช้เวลานานหรอกแล้วก็ถ้าเรามี คนมาดูไฟแค่นั้นคนเดียวพอ
เอ้าทำไมเทใส่อ่ะ
อ๋อมันก็เปื่อยแหละป้ามันก็สร้างเป็นเนาะ มันก็ยุบเลยถ้าเบิ้งมันสิยุบเลยเดี๋ยว
ยุบก็บ่เป็นหยังปลาเจียว
แกไม่รู้ว่ามันร้อนจัดแค่ไหน
อ๋อ
เอาไปยัง
ขนาดใส่โคล่ามันยัง
เอาไปใส่ต้นไม้ตัวนั้น
โอ้ย
มันจะไปหกใส่รถหนูนะ
ไม่หกจังได๋ไหม
รถเบรกมาหัวทิ่มเบาะหนูเปื้อนใครจะซักให้หนูล่ะ
ถ่านเอาคืนนะครับพี่ถ่านเอาคืนนะครับ
เอ้า